สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น map ดอกไม้นะซึ่งมันมีใครสักคนกำลังเดินตามผมอยู่ ซึ่งผมจะมาเดินมาหาดอกไม้อะแต่อะไรอะไรอะ แป๊บเดียวผมถ้ามันเป็นเพื่อนผมจริงมันต้องพิมพ์ภาษาไทย ซึ่งผมจะหาที่สูง เอ้ยเกมแหลกโอ้เกมแหลกมาก เอ้ย เฮ้ยมันวิ่งตามเฮ้ยมันวิ่งตามเนี่ยถ้าเป็นเพื่อนผมอ่ะมันไม่วิ่งตามเว้ยแต่มันจะพิมพ์ อะไรสักอย่างนี่แหละมันน่าจะแบบเอ้ยเกินเว้ยนะมันจะใช้เอ้กูมือ เพราะเพื่อผมก็ปกติจะพูดแบบกูมือใช่ไหม ใช่แล้วนั่นอะไรอ่ะ โอเคผมได้อยู่ในเซิร์ฟปกติแล้วก็มีคนนะ โอเคโอ้นั่นอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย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  แป๊บแป๊บเดี๋ยวผมสร้างอะไรสักอย่างก่อนนะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรวะเฮ้ย โอเคนี่เซิร์ฟปกติอะ มันมีคนวิ่งเล่นกันด้วยวะ เดี๋ยวมันจะลองเงินดู ก็จะไปตีเพื่อนแล้วก็วิ่ง หาอะไรสักอย่าง นั่นอะไรดอกไม้ปะเอ้ยนั่นไงผมจะไปดูดอกไม้ตัวนี้เออ จะดูดอกไม้หาผมเจอตรงนี้มันมีชื่อ ต้องนั้นเอง player หนึ่ง เออ ไหนนู่นอ่ะ แถวนี้แหละ นี่อะไรอ่ะ ผมจะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าเจอ player แปลกๆโอเคผมได้เพิ่มเสียงแล้วเสียงโคตรดังเลย เปิดเสียงดังขนาดนั้นแม่ด่านี่เออ แล้วผมกำลังสร้างที่ปลอดภัย นี่ โอเคอยู่นอกเหนือตรงเนี้ย ผมก็สามารถสร้างที่ปลอดภัยได้แหละ เออ อะไรเนี่ยกูจะสร้างอย่าเขย่าคนดิ โอเคสร้างกันเลย โอเคผมแค่ต้องสร้างทางขึ้น ไว้ใจแล้วดอกไม้สองดี ไว้ใจแล้วดอกไม้สองดีน่ากลัวตายแหละ ดอกไม้สองดีน่ากลัวตายแหละ อืม วางกับดัก โอเควางตรงนี้แล้วก็กระโดดกระโดดดิเออไม่ถึงอ่ะทุกคน เริ่มสร้างเป็น ตอนนี้ผมได้สร้างที่ที่แบบปลอดภัยมากๆเลยแล้วผมนั้นกำลังสร้างพื้นให้ เออ ไม่ค่อยมีคนไปอยู่เท่าไหร่ แต่ผมก็จะอยู่เฉยๆแล้วก็สร้างกำแพงไปเรื่อยๆครับถ้ามันหนาๆด้วยนะถ้ามันไม่หนาก็ ผีมันก็เข้าได้สบายๆเลยก็คือมันต้องหนาไว้เผื่อ พวกปีศาจสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจอะไรพวกนั้นเลยอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย มันจะแบบพังกำแพงเข้ามา แล้วผมลืมสร้างกำแพง คือข้างหน้าโคตรแข็งแรงนะผมต้องปรับแต่งอะไรนิดหน่อยตายสรุปมันกระโดดได้ด้วยฮะแล้วผมนั้นต้องวิ่งไปโคตรไกลเลยนี่นะ แล้ววิ่งเลยวะ let's go ซึ่งวันนั้นอ่าลานกว้างลาน เราต้อง ซึ่งที่ที่ผมจะสร้างผมว่า เราต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ โอ้อันนี้คุย ผมนั้นต้องไปผมนั้นต้อง ไม่ใช่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่มี คือมันต้องอยู่ตรงไหนสักที่เลยแหละ
อ๋ออันนี้ซ้ำกับอันเมื่อกี้เฮีย
นี่อะไรอ่ะ
สิบบาท
อ๋อนั่นไงผมต้องไปตรงนั้นใช่ปะ
ท้ายสองหมื่นต้องได้แล้วแหละ
เออผมนั้นจำไม่ได้นะว่า อ่าตรงนี้ผมสร้างบ้านหายไปไหนกันหมดเนี่ย ก็ผมสร้างบ้าน หาบ้านไม่เจอ
แต่กล้องมันสุ่มให้ไม่ดี
สร้างไงวะหาบ้านไม่เจอ
นะมึงเอ้ย
เดี๋ยวมันต้องทำทางไว้ปะ ทำทางไว้ เพราะว่า
แต่กูว่าตีกับใหม่นี่แหละถ่ายแค่ระเบิดกับมอนตอนที่แบบโดนปักอยู่แม่งก็ได้นะ เจ็ดร้อย
เนี่ยผมหาบ้านไม่เจอเลยอ่ะ
แบบกูเมื่อกี้
คือผมสร้างบ้านอยู่ดีใช่ปะมัน warp spawn มามันอยู่สบายสบาย คือมัน warp มาเลยแบบไม่ได้ทาง ตั้งตัวยังสร้างกำแพงยังไม่เสร็จด้วยซ้ำอ่ะ นี่อะไร ฮะ แปลกๆคุณคุณ อะไร เราสักครู่อะ เนี่ยผมเจอบ้านใครไม่รู้ว่าแต่ เนี่ยเขาสร้างโคตรแข็งแรงถ้างั้นผมจะ ต่อเติมโอ้ ไม่ใช่บ้านผมใช่ปะ แต่ผมนั้นต้องหา ยืมบ้านคนอื่นแหละ โอเคตรงนั้นมันปลอดภัยแล้วทำไมเขามาสร้างแยกกันแถวนี้เนี่ยทำไมไม่อยู่กันเลยวะ ทำไมตรงนี้กระโดดไม่ได้ อะไรวะ คือมันไม่ให้ผมกระโดดอะคือมันกระโดดได้แค่ทีละครั้ง พี่ดอกไม้ดอกไม้แป๊บ ปีน ผมต้องปีนไป เออเออ เฮ้ยดอกไม้ดอก โอเคเข้าบ้านมาเลยก็เจอเลยเจอเปรตนี่คนแรกเลย เฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ยไอ้ อ่า อ่าเลยจะลงไม่ได้ อ่าช่วยด้วย ช่วยด้วย อ่าช่วยด้วย อ่าช่วยด้วย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย จะมาแล้วเว้ย เจ็บ ช่วยด้วยเออช่วย เออโอเคโอเคกลับไปเลย ไม่คิดปะ โอเคตายแล้ว ไป อะไรอ่ะ โอ้ มืดจัดต้องใช้ไฟฉาย โอ้ไฟฉายบ้าบอเพีย ไม่สว่างเลย โอ้โห โอ้โห ให้ผมก็ยืนตายแบบนี้โอ้โหและนี่คือสภาพผมเมื่อผมปรับกราฟิกสูง โอ้โหมืดตื้อตื้อ โอ้โหคือแบบมืด มืดมาก แล้วคือผมอยู่ตรงกำแพง เดี๋ยวเรา อะไร ในที่สุดก็เช้า โอ้โห โอ้โหทำไมรู้สึกสะอาดแปลกๆแบบ เออ อ้าวโดนดีดเอาอะไรวะ
เข้าสารม้าลายเพื่อให้ท่านเทพเจ้าม้าลายปกป้องเราจากพยันตรายและคุณยายวิ่ง
โอ้โหเกมที่แล้ว โอ้โห หน้าเกมนี้ เท่สุดๆไม่ อะไรวะ มี อะไรก็ไม่รู้
เจ้าแถวนั้นยังไม่ popular ครับผมไม่เส้นทางที่นักท่องเที่ยวผ่านบ่อยฮะเส้นนี้ผ่านเยอะ
โอเค วางบล็อก แล้วจะวางบล็อกไง
ภูมิใจและข้างหน้าเป็นทางรถไฟฮะ เอโอ
ทำไมไม่เป็น
อ้าว
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
แล้วไปยังไงอะทีนี้ อย่าบอกว่าผมต้องขับไปตามรางรถไฟเนี่ย
โอ้ไม้กางเขนโอ้โหไม้กางเขนไม่เลิกมา
โคตรอันตรายเลยนะบอกไว้ก่อน
ลบก็ไม่ได้อ่ะทำอะไร
ลองเข้าบอกดูแล้วกันนะ
เอ๊ะปุ่มอะไร
อ๋อนั่นไงป้ายมันบอกให้ไปทางนู้น
อ๋อไมครับ
แต่ไม่ผมจะเข้า
น่าเบื่อว่ะ มาทดสอบสังคมกันครับอย่างแรกปิดเพลงก่อน
ตอนแรกคุณคิดว่าปุ่มนี้ก็โอพีแล้วนะ
เพราะเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์ ทดสอบสังคม
ใช้แบบเมื่อกี้ teleport
ทำเลยสิ
ลำถ้ำได้ฮะ
โอเคอ่ะอ่ามันกดปุ่มนั่นแล้วเพื่อแกล้งไอ้เรดี้ผมจะลงไปข้างล่างก็ตบเลย
เกมนี้
<laughs> มาดูเหยื่อแรกกันนะเฮ้ย
มันเขียวเพราะเราอยู่ในถ้ำอ๋อมันเขียวเราอยู่ในถ้ำ
อือ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไหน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 
อืออือสกู เจอเหยื่อเด็กตบเลยหนีแหละ หนีแหละ
โอเค
แค่หนีก็พอ เหยื่อคนที่สองเสร็จไปเรียบร้อยมัว บินกลับขึ้นไปดีกว่าบินบินบินไอ แบบเนี้ยคือผมมันหาจาก
พุ่งเข้าไป
บนไม่ได้ต้องเติมหรือเปล่าโอ้โอเคเจอแล้ว
ระแวงนะฮะ
ตอนนี้
ถ้าเกิดตรงนี้ผ่านก็คือผ่านแต่ถ้าเกิด
อีกคนนึงเขาเขากำลังเอ๊ะเอ๊ะ
fail ก็เล่นใหม่
มาแล้วมาแล้วดูซิโทรศัพท์สักคนนะคะดูซิว่าเขาจะ
ไป
ปักหานี่แม่
อ้าผีสลับ
เปรตอือ ไอชา ทะเล วันนี้เออใช่ ชาเออ รูปแบบดิจิตอลวอลเล็ต มูฮ่าฮ่ามานี่ สู แล้วก็กลับไปมูฮ่าฮ่า
สีทองเรืองรองส่งมาที่หน้าถ้ำแต่นี่ถนนได้ปลอด
ปากกานี่แมวเต็งตัวนึกว่าจะเป็นคนดีพาดตบตุย ตบคอยร่วงเลยนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเนาะบรรยากาศแถวนี้เนี่ย
เอาเอาเอา เอาเอาเอาทำอะไรทำอะไร
ดีนะที่
ทำอะไรทำอะไร
มี
ทำอะไร
นันนี่มาคอย
ทำอะไรทำอะไร
ให้นั่งคุยด้วย เออ
อย่านะอย่านะ
การถ้าเกิดขับรถคนเดียวในสถานการณ์แบบนี้ขนาด
ให้ อือ ให้ยือ
อะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีผีเต็มไปหมด
อือ
กูผู้หญิงที่เข้าใจ
อือ
มานานแล้ว
เอ้าทำไมมันปิววะเนี่ยทำไมมันปิวเนี่ยเนี่ยมันปิวปิวอ่ะ เอ้าอะไรวะ
ช่องหนึ่งก็คือ
มาเลยอีกคน
ของที่เรามองไม่เห็นอยู่แค่สอง
ดูสิแบบโอ้ ไม่มีใครอยู่อ่ะแทนไว้ด้วยกัน
สองอย่างเท่านั้น
ดีก่อนนะอืมแปลกๆเราไป
เพราะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หันรถ
ไม่มีใครอยู่
จืบ
โอเค ยังน้อยก็ได้พักบ้างใช่มีเยอะโอ้ตัว
วางไม่ทัน
ได้ได้ได้ เออโอ้โห โอ้โหได้เออ
มองงานไปหรอกมึง
เออไม่ได้เล่น obby นานไม่ได้เล่น obby นาน
อาจจะได้เจอกับ
เฮ้ย เฮ้ย
โยมองานนั่นแหละว่า
ได้ได้สวย สวย สวย เอา มันต้อง มันต้อง respawn เอาเอาที่อยู่ไหนวะ เอา respawn ใหม่ตรงนี้แหละ เออ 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 ต้อง respawn ฮะ เออ โอ้โน มันไปยากจริงอย่างมันเลิกเล่นแม่ง
ว่าแล้วว่าแล้วปล่อยมันเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะกลายร่างแล้วมากัดขาคุณนี่สินะที่เขาเรียกว่า
มาม่าช้างน้อยอร่อยดี ไอ้บีนอะไร ตกลงมาเลย ป๊าด เล่นออบบี้โปรด
เลยเอาใหม่ ผมซุ่มแล้ว
บักฮานี่แม่ได้รูปลมเนี่ยรูปลมป๊าด นี่ได้แล้ว ชื่อชื่อว่าผม กินอะไรดีกว่า กินต่อหน้าต่อตาเป็นไง